ภิกษุเข้าไปแล้วสู่ป่า สู่โคนไม้ สู่เรือนว่างก็ตาม นั่งคู่ขาเข้ามาโดยรอบ ตั้งกายตรง ดำรง สติ เฉพาะหน้า เธอนั้น มีสติหายใจเข้า มีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาว ก็รู้ชัดว่า เราหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาว ก็รู้ชัดว่า เราหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้น ก็รู้ชัดว่า เราหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจ ออกสั้น ก็รู้ชัดว่า เราหายใจ ออกสั้น พุทธวจนะ เปิดธรรม หมวดธรรมที่ถูกปิด อานาปานสติ และจิตมโนวิญญาณ จิตผ่องใส ภิกษุทั้งหลาย เรากำหนดรู้ใจด้วยใจอย่างนี้แล้ว ย่อมรู้ชัด บุคคลบางคนในโลกนี้ ผู้มีจิต อันโทษประทุษร้ายว่า ถ้าบุคคลนี้ ทำกาละในตอนนี้ พึงตั้งอยู่ในนรก เหมือนถูก นำตัวมาฝังไว้ ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะว่าจิต ของเขาถูก โทษประทุษร้ายแล้ว ภิกษุทั้งหลาย ก็เพราะ เหตุที่จิต ถูกประทุษร้าย สัตว์บางพวกในโลกนี้ ภายหลังจากการตาย เพราะกายแตก ทำลาย ย่อมเข้าถึงอบาย ทุคติ วินิบาตนรก ภิกษุทั้งหลาย เรากำหนดรู้ใจด้วยใจอย่างนี้แล้ว ย่อมรู้ชัดบุคคลบางคนในโลกนี้ ผู้มีจิตผ่องใส ว่า ถ้าบุคคลนี้ทำกาละในตอนนี้ พึงตั้งอยู่ในสวรรค์ เหมือนถูกนำตัวไปเก็บไว้ ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะว่าจิตของเขาผ่องใส ภิกษุทั้งหลาย ก็เพราะเหตุที่จิตผ่องใส สัตว์บางพวกในโลกนี้ ภายหลังจากการตาย เพราะกายแตกทำลาย ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนห้วงน้ำที่ขุ่นมัว เป็นตม บุรุษผู้มีจักษุ ยืนอยู่บนฝั่ง ไม่อาจเห็นหอยต่างๆบ้าง ไม่อาจเห็นก้อนกรวดและก้อนหินบ้าง ไม่อาจเห็นฝูงปลา ซึ่งว่ายไปมาหรือหยุดอยู่บ้าง ในห้วงน้ำนั้น ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะเหตุว่าน้ำนั้นขุ่น ภิกษุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกษุนั้นจะรู้ประโยชน์ตน หรือจะรู้ประโยชน์ผู้อื่น หรือจะรู้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย หรือจะกระทำให้แจ้งซึ่งคุณวิเศษ คืออุตริมนุสสธรรม อันเป็นความรู้ความเห็นอย่างประเสริฐ อย่างสามารถ ได้ด้วยจิตที่ขุ่นมัว ดังนี้นั้น นั่นไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะเหตุว่าจิตขุ่นมัว ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนห้วงน้ำใสสะอาด ไม่ขุ่นมัว บุรุษผู้มีจักษุ ยืนอยู่บนฝั่ง สามารถเห็นหอยต่างๆบ้าง สามารถเห็นก้อนกรวดและก้อนหินบ้าง สามารถเห็นฝูงปลาซึ่งว่ายไปมา หรือหยุดอยู่บ้าง ในห้วงน้ำนั้น ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะเหตุว่าน้ำไม่ขุ่น ภิกษุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น เหมือนกัน ภิกษุนั้นจะรู้ประโยชน์ตน หรือจะรู้ประโยชน์ผู้อื่น หรือจะรู้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย หรือจะกระทำให้แจ้งซึ่งคุณวิเศษคือ อุตริมนุสสธรรม อันเป็นความรู้ ความเห็น อย่างประเสริฐ อย่างสามารถ ได้ด้วยจิตที่ไม่ขุ่นมัว ดังนี้นั้น นั่นเป็นฐานะที่จะมีได้ ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะเหตุว่า จิตไม่ขุ่นมัว จิตประภัสสร ภิกษุทั้งหลาย จิตนี้ผุดพอง แต่ว่าจิตนั้นแหละ เศร้าหมองแล้ว ด้วยอุปกิเลสที่จรมา ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับแล้ว ย่อมจะไม่ทราบจิตนั้นตามความเป็นจริง ดังนั้น เราจึงกล่าวว่า ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับแล้ว ย่อมไม่มีการอบรมจิต ภิกษุทั้งหลาย จิตนี้ผุดพอง และจิตนั้นแหละ พ้นไปแล้ว จากอุปกิเลสที่จรมา อริยสาวกผู้ได้สดับแล้ว ย่อมทราบจิตนั้นตามความเป็นจริง ดังนั้น เราจึงกล่าวว่า อริยสาวกผู้ได้สดับแล้ว ย่อมมีการอบรมจิต ความจริงอันประเสริฐ สี่อย่างเหล่านี้ สี่อย่างเหล่าไหนเล่า สี่อย่างคือ ความจริงอันประเสริฐคือทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือเหตุให้เกิดทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือ ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ และความจริงอันประเสริฐคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ดังนี้ พระธรรมคือพระพุทธ อานนท์ ความคิดอาจมีแก่พวกเธอ อย่างนี้ว่า ธรรมวินัยของพวกเรา มีพระศาสดา ล่วงลับไปแล้ว พวกเราไม่มีพระศาสดาดังนี้ อานนท์ พวกเธอ อย่าคิดอย่างนั้น อานนท์ ธรรมก็ดี วินัย ก็ดี ที่เรา แสดงแล้ว บัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลาย ธรรมวินัยนั้น จะเป็นศาสดา ของพวกเธอทั้งหลาย ในการล่วงไปแห่งเรา เธอพึงศึกษาอย่างนี้ว่า จิตของเรา จักตั้งมั่น ดำรงอยู่ด้วยดีแล้วในภายใน และธรรมอันเป็นบาป อกุศล ที่เกิดขึ้นแล้ว ไม่ครอบงำ จิตได้ เมื่อนั้น เธอพึงศึกษา อย่างนี้ว่า เราจะเจริญ กระทำให้มาก ซึ่ง เมตตา เจโต วิมุตติ กรุณา เจโตวิมุตติ มุทิตาเจโต วิมุตติ อุเบกขาเจโต วิมุตติ ทำให้เป็นดุจยาน ทำให้เป็นที่ตั้ง ให้มั่นคง สั่งสม ปรารภ ดีแล้ว เธอมีจิตประกอบด้วยเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา แผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่ง ทิศที่สอง ที่สาม ที่สี่ก็เหมือนอย่างนั้น ทั้งเบื้องบนเบื้องล่าง และเบื้องขวาง เธอแผ่ไป ตลอดโลกทั้งสิ้น ในที่ทั้งปวงแก่ สัตว์ทั้งหลาย ทั่วหน้าเสมอกัน ด้วยจิตประกอบด้วยเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา เป็นจิตไพบูลย์ใหญ่หลวง ไม่มีประมาณ ไม่มีเวร ไม่มีพยาบาท แล้ว แลอยู่